สวัสดีจ้า
กูโดนน้ำแล้ว
วันนี้เราพามากับ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ หนองสองห้องสเตเดียมนะคะ น้องนาราชา น้องเต้ นี่กองเชียร์นะคะ
เตรียมมูฟ
เราก็มาตีเดิมพันกันเหมือนเดิมค่ะ
ยี่ปาโปรฟิลเหรอ นะดูลม
อันนี้คุณพ่อค่ะ คุณพ่อไม่ใช่คุณแม่คุณพ่อ รอฟรีเด็กน้อยนั่นนี่นะ <laughs> ดูลมค่ะ ฝนตกไล่มาแล้วค่ะ ฝนลงเม็ดแล้วค่ะ <laughs> ลมแรงมากค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับละอองฝนนะคะ เสื้อเทานี้บีหลังพันปีนะคะ
มันไปไปหมดเลย ไม่ต้องตัดแหงแล้วมันทัน ไปไหนไปก่อน ได้อาจารย์จะทันบอก ขอโทษ
<laughs> แรงอย่างดีค่ะแม่
เศร้าแล้วเศร้าร่มแล้วเศร้าฝนพร้อม
ใช่อยู่แล้วนี่ อันนี้เล่นกัน15แต้มนะคะ แต่ว่าเล่นแบบแต้มล็อกค่ะ สมัย แต้มแบบสมัยบอลขาวค่ะ แต้มล็อก ก็จะจบเซตก็ประมาณ1ชั่วโมงอาจจะเป็นได้ พัดบอล
อุ๊ย
กูทักเมื่อวานกูไลฟ์ไปแล้วทำไมไม่ทักหากู
แรงนะ กูไม่เห็น
มึงโพสไม่มันโพสอะไรทักอ่ะฉันไลฟ์ไปแล้วอ่ะ
แรงแต่ผู้ชายปะ
กูเป็นด้วย เออได้
โอ้ยหันก็
ได้กูจะจ่อมึงอย่างนี้แหละ
เกียรดูดิปัดแก้มเหมือนแก้มลิงเลย
ฮะ
ไม่ได้ปัดค่ะแก้ธรรมชาติ
อ่ะเราดูแก้ขอชมแก้วหน่อยค่ะ
ไม่ ได้ แต่พอ
มึงเจอกูนะมึงมานั่งเฝ้าเลยนะอีดอก
ผ่านไปแม่
อ่ะหนูมาถือมา
ตา
วันนี้ถือง่ายนะวันนี้มีไม้ด้วย
ฝนมาแล้วอุ้ยฝนมาแล้วว่ะ
อ่ะหนูอ่ะถือ นี่เสิร์ฟโดยน้องนาเดียนะคะอีดอกดูมันเผิดเหมือนนาเนียค่ะสิงโต
สับเลิศ อีตะวันตีแล้ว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 
น้อง น้องตะวันตีตรงค่ะหนูถือไหมลูก ถือไหม
ได้เหรอ
ได้
มาเลย
มีไม้แล้วถือตรงนะคะไม่ใช่ตกขอบแบบเมื่อวาน <laughs> นั่งสิไม่นั่งเหรอ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวยืนเอาก็ได้ ไม่ได้หรอก
ที่ขาโอ้โหเมื่อวานกูเจ็บเอวชิบหาย
อุ๊ยอีปเตเลิศ
ดูสิ
อีปเตเลิศอีปเตเลิศ
หนูอย่าให้ตกขอบลูกตอนนี้ เออนั่งสิง่ายดี
ปวดขา
เฮ้ยนี่แต่งตัวสวยมากแก้มก็สวยผมก็สวยปากก็สวย
โอ้ย
สวยทุกอย่างอีดอกยูเวนน่า
แรง
สวยไหมลูก
ได
เออเลิศเลิศคนถ่ายมันสวยอีดอก
้
ก็เพราะมีผัว เฮ้ย ยิ้มออกยิ้มใหญ่
โอ้รำคาญผมมาก ตัดออกตัดลองตรงสบอ
เออ
อีตะวันแล้วอีตะวันแล้วโอ้ยเลิศเลิศตะวันเลิศ
ชื่อน้องนาเดียนะคะแต่ว่าหน้าเหมือนนาเนีย เออกล้าเบะปากเลยกูเนาะ
เสิร์ฟเลิศ อีนี่มันตีตายจริงๆนะ
หิวไหม
ไม่ ไม่กินเพื่อเดียวกัน
เออ
รู้จักกันดีแม่ เผื่อนางใช่ไหม
เออ
แต่ได้ข่าวว่าเขามีความแบบ เลิกกัน
เอาของหนูจะเป็นตัวสอดแทรกเหรอ
ไม่ก็เห็นไงก็เห็นเขาโพสเห็นเขาลง status มันก็ขึ้นหน้า feed
แล้วกูทักกูไลน์ไปทำไมไม่เห็นทักมาหากูเลย
แม่ทักผู้ชายเด้อหนูต้องการให้ผู้ชายคนเดียวเท่านั้นที่มาไลฟ์ที่
เออกล้า เออที่หลังมึงก็ทักหาเขาเลยว่าทักหาเราหน่อยสิ โอ้โหอีนี่ลำเอียงอีดอก
ไม่ได้ ไม่ได้เด้อไม่ได้ไม่ได้
กูทั้งไลน์ทั้งเมนไม่ตอบกูเลย กูจะบล็อกมึงละ
ไม่ได้แม่ห้าม
หรอ แล้วกูจะโพสต์ประจานเลยว่าอีนี่ ไลน์ทักแล้วไม่รับกลับ ตั้งแต่ผู้ชาย
แล้วก็ต้องการให้คนคนหนึ่งมาไลฟ์ป่ะ
มึงก็ทักบอกเขาเลยงั้นน่ะง่ายดี
เออเธอมาทักหาเราหน่อย อุ้ยแก้วออมสินละเรือมากในกล้อง
ซูมมาซูมมา
ออมสิน
เออซูม
<laughs>
อุ้ยวันนี้แสงดีเนาะ
ใช่วันนี้เลิศมากแต่ก็แม่ก็สวยสวยมาก
แต่เวลาถ่ายหน้าสวยมากเลยนะ
ใช่ไหม
หน้าหนูคุณกล้อง
ต้องลอง อันนี้ไม่ใช่รุ่นอะไรซัมซุงเหรอ
เออ
แต่ว่าทุบ
ได้เท่าไหร่นาเดีย ปันนั้น
ลมมากลมแรงมาก
อีต้นเหรอ เอาอีต้นใช่ไหม
มากับบอลลูน คิวอะไรออมซินแม่คิวอยู่นี่
คิวอยู่นี่ค่ะ
คิวยืนถือกล้องค่ะ อีต้นมาทบ
แปดคนละฝา <laughs> โรมันปิวหนีค่ะ โรมันพัดหนีค่ะ
ลมแรงเวอร์
พาพัดปีเสิร์ฟค่ะ
วิมาหาจีฉันถือกล้องให้นาง ลงไปทุบเลยนะอีต้นมึงอะ
เยมาโลน
ไปทุบ
มึงเบี้ยวกูเหรอเมื่อวานอ่ะ
มาเน่อีต้น
เมื่อวานมึงเบี้ยวกูอ่ะ โอกา มึงไม่คนติดธุระค่ะมึงคนติดดาง คนติดดาง
คิดถาม มึงไปทุบใคร มึงไปทุบใครก็อีตะวัน สวัสดิ์หลัดตัวมันได้
อีเดียวมึงไม่ยืนกลางหล่ะไปยืนในขอบเขาไปจับฟาวอีหากินไม่ได้เล่นตำแหน่ง
ต้นชอควายโลก
อีบัวขาว อีบัวขาวก็ได้ถ่ายวิดีโอ
ไม่เล่นมา2 วันแล้ว
บัวขาวจะได้สาม
ไม่ได้ว่าอะ ไม่สบาย ปวดเป็นเมนปวดท้องก็เลยไม่ได้เล่น
ตกขอบหรือยัง
ไม่ตก
เออเลิศ
ยังได้
คนถ่ายมันสวยเลย
มันสุดแล้วนะแม่ มันได้แค่นี้แหละ
ไม่ซูมเข้าซูมเข้า
ไม่
โอเค
ได้ยัง ได้เมียเออนะ
มาแล้วไหม
ได้ สับ
เสิร์ฟโดยแม่ต่องนะฮะ
อุ้ยโยงบอลด้วย
สวัสดีค่ะ โอ้
เขาเอากล้องนะจ๊ะ
ได้ สวัสดี
ฉันโดนไปแล้วนะหนึ่งแมตช์อ่ะ
ได้
บอกเลย
มึงมาหากูเหรอกูจะจ่อหน้ามึงเลย
สวัสดีค่ะ
ไอ้อีหนูมึงบังไหนอีดาวตัวยังใหญ่
เสร็จซะ
หมู่เพื่อนมาแต่ทางใดกัน
ใคร
หมู่เพื่อนเสื้อเหลือง
ก็อยู่ในเมือง
อุ้ยเมื่อวานนี้เขาตี
ฮะ
อยู่ในเมือง
รถจะตายยาย
ในเมือง
เมื่อวานก็ไม่มา
โอ้เมื่อวานนี้ตอนนี้ไม่เล่น
เมื่อวานหนูไปไหนมาคะพูด
เมื่อวานไปงานบวชมาค่ะ
ดูจากสภาพแล้วไม่น่าใช่งานบวชดูจากมึงเข้าป่ามันมึงเข้าป่ามันค่ะ
ไม่ใช่ โดนพลังงานจากโบสถ์เลยพลังงานอ่อนแรงไง เข้าโบสถ์เมื่อวานน่ะ
อ๋อเขาบ่นมาว่าพลังงานอ่อนแรงเลย
พลังงานอ่อนแรงไงเราไปอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นยังไง
จ้า
คือบอกใครมา
หาว่า นี่พระพันปีนะคะ
ถ้ามันตี
รุ่นเดียวกันที่เขาตายหมดแล้วนะคะเหลือแต่แม่นี่แหละค่ะยังอยู่
สุดเลิศ
นี่เขาเล่นเซตจากบาทนี่
ลอย
เซตละ100
ลอยเยโกะลอยเยโกะกับอีต้นนี่แหละ ไม่แล้วเมื่อไหร่จะโผล่หรอกเยโกะนะครับ
แล้วทีมเฮามีไผ่
มีใครก็จะมีแค่นี้แหละว่าดู
ไหนว่าซุมด่านมา บ่ได้มาติ เฮ้ย
ฮะ
เพิ่นบ่ได้มาติซุมด่าน
ไม่ได้มาไม่ได้ชวนเลย
ฝั่งนู้นเขามีแต่ตัวตีมีแต่ตัวตีปังๆฝั่งนี้
เอามือไปตีเดี๋ยวปังแน่
ไม่เอาไม่สตรีไม่ได้หรอก
ทำท่าเซตก่อน
อะไรซ้อมเซตกูดูก่อนซ้อมเซต
โอ้ย
มุมไกลแล้วซ้อมเซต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 ก่อน
ไม่ได้แม่อ้ย่าไม่เอา
ได เอ้ยมึงสวยขนาดนี้ดอก
มึงใช่ไหมที่พาลุงพลไปร้องเพลงเต่างอย
บ้าเหรอเราคู่กับป้าแตน รอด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  บทอีโต้อีก ฉีกกัน
ตะวันมันเล่นดี
จะมาตีปัง
นี่ก็
ขอสัมภาษณ์ค่ะเมื่อคืนที่เข้าป่ามาแล้วเป็นไงบ้าง
หนูเหรอ
ใช่
มันมากแม่ผู้ชายก็เย
มันมาก เย็นผู้ชายหรือเปล่า
มีหลักฐานด้วยค่ะ
ขอค่ะ
ขอค่ะ
ถ้ามีหลักฐานแสดงว่ากระเทยตอแหล
ใช่นะใช่ไหม
จริงจริงเราหลักฐานกันมาเลย
กระเทยเป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดไปเองไงอันนี้ต้องยอมรับในข้อตรงนี้ด้วย
ยังไง
ของ EQ อะเป็นของจริงนั่งเฝ้าขนาดนี้
แล้วก็มาใส่แอปที่62 ค่านั่นแหละ
เออ
มึงอย่าไปว่าเราต้นเราตกใจเราเฒ่าแล้ว
โอ้ยหนามเหี้ย
อีโต้เตรียมตัวลงเลยมึง
หนามกะหรี่หลายหลายดิ
กูเชียร์เราสุดฤทธิ์นั่นนะ วันนี้น่าสดเหรอ โต๊ดเลยกู มาไปมากูก็วันนี้กูว่ากูจะไม่มานะกูเพิ่งอาบน้ำเสร็จไปถึงหน้าบ้านกูแล้ว
อันนี้ สีคิ้วมาเบิดเมียจากคน
หลายคนอยู่
แดม
อีโกโก้บอกเจอกันสนาม
วันนี้ไม่โผล่เลยอีห่า
เอ้ยไม่
ตายแล้วมั้ง
เออแก้มยอมสีหวานมากเลยอ่ะ
สวยเนาะ แก้มไหม
เดี๋ยว
อุ้ยกูว่าไม่นั่งเอกลิเกอีปอบ อุ้ยอย่ายิ้มอย่ายิ้มข้างๆกูว่าแม่นอันพิมพ์ใจเพชรพระล้านชัยอีห้ามึง
<laughs>
รู้ไหมว่าใคร ราชินีลำเพลินอ่ะ
ตายแล้ว
อีดอกอายุ70กว่าแล้วมั้ง
เปิดไปแรก
อุ้ยเดี๋ยวนี้มันนางเล่นดีเนาะ
เล่นดี
เอาอีมณีรัตนาไม่มาเหรอวันนี้
มันนี่อ๋อ
อีนั่นน่ะ
อ้าว จบแล้วค่ะเส้นแรกกระเทยน้อยชนะ
ให้สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ไปค่ะ
ตีคนไหนเมื่อกี้มันเล่นกี่คนกี่คน ห้าคนโห
เอาก็หัวออก ทำไมล่ะ
อุ้ยแม่ไม่ได้เก่ง